ไม่รู้จะไปไหนอ่ะ
ก็ไปหาอะไรทำงี้
พูดเหมือนมีอะไรทำ
มี งานมีตั้งเยอะตั้งแยะ
งานที่รักอะนะ เขาทำอะไรได้อะ
งานในเมืองเนี่ย จกแคบจกปูนขายยาเยอะแยะ
ที่รักพาไปเหรอ
อืมเดี๋ยวเขาพาไปเอง แต่ต้องเลิกคุยกับคนนั้นก่อนนะถึงจะพาไปถ้าไม่เลิกคุยก็ไปกับคนนั้นของเธอเถอะ
ตอนนี้ โอ้ สามไม่ เคยไปไหนที่ไหนอะ ไม่เคยไปไหนกันเลย
อืมไม่เคยไปก็เลยดีมีไว้ทำไม
ว้าย ขอคุยก่อนแล้ว
อืม
ที่รัก
อะไร
จะหาเขาไม่ดี
แต่ตัวเลิกเรียนตัวก็ทักมาหาเขา
กล่องเลยกล่องต่อกล่อง
จริงๆหมดเว้นที่รักก็มาได้เลยอะ
อ่า
ที่รักก็ทักเขามาสิเขาจะได้มาหา
ไม่มา เอาอะไรมา
อืม
ก็ไม่ต้องมาดีแล้วจะแสบ
อืมเขาไม่อยากให้
อะไร
ถูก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 
มา
ที่เราไม่อยากมาเหรอ
ไม่ใช่ชื่อผลไม้นี่ทำอะไรก็ไม่ถูกใจที่รักหรอก
ฮะ
อันนี้เราซ้ำนะ
เซ็งว่ะ
คนมาไหลนี่เราซ้ำนะ
เซ็งว่ะ มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่
เรียกใครอ่ะ
ใช่วะนะ
ขวด
ไหนอ่ะ
มานี่เร็ว
เรียกใครอ่ะ
เรียกลูก
สวัสดีครับ
อ๋อ อันนี้ครับ
ว่าไงมา
นี่เรามาหาพวกดิขอร้องเลย
อะไร
มีป้ายัง
ยังไม่มีครับ
เอ้ยนี่ครอบครัวหัวที่ป้าเอ้ย
แล้วมีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับหมาม้าไม่ให้มี
นี่ได้นะพี่อนุญาต
มีแฟนดีๆนะ อย่าเป็นเหมือนหมาเราล่ะ
โห
อย่าไม่เหมือนมาม้าล่ะที่มีก็เหมือน
เออ
เออดูดิดูดิ
ไม่มีอ่ะ
โห โห
หนูรักมาไหม
อะไรนะมา
รักมาไหม หนูจะไม่ซ้ำมาใช่ไหม
มา เออ
ไหนเรีย
เอาไปไม่ถูกเลยว่ะ
กพี่ว่าป้าเร็ว
หมอเรือมาช่วยผมด้วย
เออ
ป๊าป๊
ครับผม
ป้าหนู
า
ดีมาก
ทรมาน
ป้าหนูชื่อทันเดอร์
มา
นั่นแหละป้าหนู มาหาป้าให้ละ อันนี้ลูก
เห็นผมสีนี้แล้วนึกถึงอะไรไม่ได้เลยนะครับ นึกถึงอดีต ได้แต่นึกถึงอดีต
<laughs>
เอาคนละลูก
ขอโทษ
ไป
ขอโทษขอโทษป้าหนูขอโทษหนูขอโทษ
ไอ้แม่งน่ากลัวชิบหาย นี่ลูกกูจริงไหมนะ
ขอโทษขอโทษมาไม่รักไงรักป้า
อ่า
รักป้าใช่
โอเคโอเค รัก
ไม่เมื่อกี้หนูดูหม่ำจกมกไงหนูเลยหัวเราะไปนิดนึงหนูรักป้าเว้ย
โอเคโอเค
อะไร
แล้วว่าจริง
ดูลูกกู
เนี่ยไม่เป็นไร
เซไม่แซวละ
เนี่ยเดี๋ยวหนูงอมาด้วยการขับฮอไม่เป็นไร หนูเข้าใจว่าการขับฮอหนูตึงอะไรนะ
หนูจะไม่ขับพอปะ หนูฝึกเสร็จยัง
ฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็หนูดีขึ้นกว่าเดิมแล้วไงม้าไม่ตายอ่ะดีขึ้นแล้ว
นี่ละ
ใช่ ไม่ฝึกมาแบบพาม้าไปนั่นไปนี่โดยเฉพาะเลยเนี่ย
ไม่เอามาไม่ไปมาก็ตายว่ะ
อ่ะ เอา เฮ้ยแล้วอย่างน้อยหนูก็ไม่ทิ้งม้านะ อะดิ
โอเค
เอ้ย
เทนเดอร์
ไม่ที่รัก
ตอนนี้ที่รักทำอะไรอยู่
ไม่ทำอะไร ก็เดินเล่นอยู่บ้านเฮียนั่นแหละ
ไม่มีบ้านอยู่อ่ะ
ไม่ม
ไม่อียู่บ้านเขาไหม
ไม่อยู่
อุ๊ย
ทำไมวะ
ทำไมล่ะ
บ้านเราอีกคนนอนอยู่เหรอนอนอยู่ที่บ้านปะ
โอ้
ไม่มีอ่ะ
ว่าแต่คุณลุงชื่ออะไรอ่ะ
วายคนลุง
ลุง
ครับ
ใช่โทนี่ครับ
สวัสดีครับลุงโทนี่
เรียกพอสิลูก
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เก็บไว้เรียกอีกคนนะครับไม่ใช่ผม
หมายถึงให้เรียกพี่เขาว่าพ่อ
อ๋อ พี่คนไหนอ่ะป้า อ้าวนี่พ่อหนูเหรอ ใช่เหรอ
พ่อหนูคนนี้ไงข้างล่าง
ตั้งแต่มือมาชี้ด้านบนนะ
บนไม่ใช่พ่อ
อ้าว อ้าว
อย่างงงดิลูก
ก็นี่ป้าแต่ป้าบอกว่าให้หนูเรียกใครพ่อ
ข้างล่างป้า ไม่ ขอให้หนูเรียกพี่
เอา อ๋อโอเค สรุปหนูไม่ต้องเรียกลุงหนูต้องเรียกพี่ถูกไหม
ทุก
ใช่ครับพี่โทนี่
เรียกลุงก็ได้นะ
ก็เนี่ย
อืม
แล้วหนูต้องเรียกว่าอะไรอ่ะลุงพี่
ไอ้แสบไอ้แสบ
พี่
ลุงโทนี่ขายบุหรี่
ไอ้แสบไอ้แสบ
พูดเล่น
แล้วป้าหนูคนไหนเราอะ
หนูไม่มีป้าหนูกับป้า
ได้ เคยเจอบ้างไหม
เคยเจอไหม
เคยเจอบ้างหรือเขานอนอยู่หรือไม่ตอบเลย
ว่าลูกไม่มีพ่อ
เฮ้ย
อ่า อย่าพูดถึงอดีตครับมันเก่าไปแล้ว
เอาลูกมึงพูดเหมือนกูเลิกกัน
อ่า <laughs> เอาไม่ใช่ว่าเลิกแล้วเหรอ
เอา ขนาดลูกยังไม่เอาเลยอ่ะ
ไม่ยังไม่เลิกเนี่ยครับยังไม่เลิกเราเข้าใจผิดหนู
กูไม่เอาละ
อ่าหนูเข้าใจผิดเหรอโอเค
ใช่
ไม่แต่ป้าก็ตอบนะตอบเฉยๆแล้วยังไม่มาหา แต่หนูมีป้าอีกคนแล้ว
บอกแล้วบอกมาม่าแล้วว่าให้ไปเลิกสามีเหมือนไม่มีอ่ะ
เรื่องเราสองคนเดี๋ยวจะไม่ยุ่งแต่ถ้ามันเกินไปหนูก็จะไปเอาม้าออกมา
ตัวแค่นี้ทำเก่ง
จะยุ่งได้ไงก็ป้าแล้วไม่มีเวลา
เอ้ยหนูไม่ได้ทำแกแต่หนูก็ต้องรักแม่หนูไง แต่ถ้าอะไรที่มันเกินไปเราก็ควรให้มันพอดีหรือเปล่า
อันนี้บอกมา
เกินไปอะไรเขายังไม่คุยด้วยเลย
ใช่ มาถูกอันนี้ป้าพูดถูกใช่เอ้ยเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าเออถ้ามาถึงว่า
อ้าวอ้าว
โอ้
ไม่รักใครทั้งนั้นอ่ะ
ปีก้าไปเอาผีออกกัน
ก็แล้วแต่ม้าจะเลือกอ่ะอยู่ที่ดุลพินิจของม้าหนูยังไงก็ได้
ไอ้เฉินนี่พี่ยังรับครับไอ้ซันเฟอร์อยู่ปะเนี่ย
ตามนั้นแหละลูก
รับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
กี่หมื่นอาโลพี่
หมอโรงพยาบาลเรานี่ขับรถเก่งเนาะไม่เคยพ้นในเสาแดงนี่สักที
มันเล็กไปหรือเปล่า
ไม่หรอก หมอเรามันขับรถกันเก่ง
แต่นะ
ที่รักจะไปทำอะไรหรือเปล่า
เขาเหรอไม่ทำ
ว่างแล้วเหรอ
ว่างตลอดตอนเย็นว่าง
ว่างแล้วก็ไม่มาหานะ
ก็ไงก็ไม่รู้ว่าที่รักอยู่เนี่ยเฮียพามาแล้ว
ไม่มันก็อยู่หรือเปล่าแต่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรทำเขาก็ไป แต่ว่าถ้ามันมีอะไรทำเขาก็อยู่ยาว ใช่ไหม
อืม ใช่
ถ้าที่เราไม่มาคุยเขาไปแล้วนะ
ใช่เหรอไม่ให้ไป
ก็ไม่ไป
ม้าจะเข้ามาอีกหรือเปล่า
ม้ายังไม่ไปค่ะม้าอยู่ก่อน หนูจะไปแล้วเหรอ
ใช่ครับ
หนูจะไปแล้วเหรอ
ก็มันถ้าไม่มีอะไรหนูก็น่าจะไปอะมาเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูตื่นไปมอ
ได้หนูไปหรือเปล่า
ไหนอยู่กับมาสักแป๊บกันก็ได้ครับนานๆหนูจะได้อยู่กับมาไม่ค่อยได้เข้า
หนูพูดเหมือนหนูไม่ได้อยู่เป็นเดียวกับม้าเนอะ
อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเล
ไม่แบบว่าบางที
ย
พร้อมหน้าพร้อมตา
ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันไงใช่ เนี่ยหนูจะได้อยู่กับป๊าด้วยหนูเพิ่งเจอป๊าเอง
อืม
ไอ้เสื้อนี้มันเห็นรอยสักด้วยผมชอบว่ะ
มาคบกันนานแล้วลูก 2 ปีแล้ว
อยู่ happy birthday วันเกิดทุกปีเลย
เออฮะ ปีนี้ล่ะ
เอ้า ใกล้ปีนี้เลยไง
ปีนี้นะโอเค
ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมอ่ะทุกปีอ่ะ
เดี๋ยวปีนี้เดี๋ยว
จนน่าเคยเจอมิลินแล้วมั้ง
พักร้อนเลย อยู่ด้วย
ได้
หนูพักร้อนเออหนูพักไม่ได้
ไม่ได้วะต้องเลือดอีกหยดนึง
อีกคนเดียวสู้
ไม่รู้ผ่านหรือเปล่าเขายังไม่ประกาศคะแนนเลย
โอ้ยวันเกิดมาก็ได้พอดีนั่นแหละ
ๆไม่น้องเพิ่งสอบไปน้องเหลือยศนึง
หนูเพิ่งสอบ
น้องเลยอยู่มันต้อง
ไอบอลพอเป็นคนนี้มึงกลับมาพิมพ์เลยนะมึงหายไปเลยนะตอนแรกอะน้อง
หมดแล้ว ต้องเป็นแพทย์ก่อน
ตอนนี้มึงชอบใจนะ
ไม่ทันมันใช้เวลานาน
ใช่เหรอนานขนาดนั้นเลยเหรอ
กว่าจะสอบ นานดิ ก็นี่ไงเขาอยู่มาประมาณ
แล้วปกติลูกใช้หัวสีอะไร
ตอนแรกน้องสีเขียว
ไม่ตอนแรกหนูสีส้มแล้วก็ไปเขียวแล้วก็ไปแดงแล้วก็ไป
เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ มันเป็นน้ำกรวด น้องชื่อแฟนต้า
แล้วทำไมมาใช้สีฟ้า
นี่ไงใช้กลับมา
ใช่เหรอรู้ป่ะทำไมม้าเปลี่ยนเป็นผม
ใช่ครับ
อืม
สีฟ้า
ที่รัก เออสี
รู้สาเหตุ
เออ
ขาวสีขาว
ของสีผมปะ
เอา
นี่ นี่ป้าอยู่ทุกตอนในชีวิตเลยนะเนี่ย
ป้าเอาเป็นว่าเรารู้กันละกัน
เอ้ารู้เลยเหรอ
ป้าเรารู้กันละกัน
ไม่รู้ไม่รู้
รู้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 อยู่
ไม่รู้
เอาไม่รู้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 ใช่ไม่รู้ครับไม่รู้โอเคไม่รู้
รู้อะไร
มันตู้น่าจะเคยเจอมันผ่านนะ
ครับ
รู้กันเอง ที่รักมันเป็นสีผมเขาไม่เกี่ยวกัน
เคยเล่าให้ฟังเลยเหรอ
อ่ะมีบ้างครับ
<laughs>
ใช่เหรอเฮ้ยสัตว์เล่าอดีตนะนี่
ไอ้ขวด
ม้าเล่าอะไรให้ฟังบ้างอะอยากรู้จัง
ไอ้ป้าหลัง อยากไปไม่ดีบ้าง
ไม่เห็นเป็นไรเลยคนกันเองทางนั้น
เออ ป้าเราน่าจะรู้กัน
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะ
ก็อยากรู้ไงว่ามาเล่าถึงใครให้ฟังบ้าง
มี เขามีคำสั่งว่าจุ๊จุ๊หรือว่าอะไร
ไม่ก็พูดมาเลยหรือเราจะเถียงป้า
ที่รัก
แสดงว่าที่รักเราให้ลูกฟังใช่ปะล่ะ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
มีบ้านนิดหน่อย
เอ้าก็อยากรู้มากว่าเราอะไรให้ฟังอะเล่าให้ฟังบ้างได้ปะ
เล่าเกี่ยวกับบราวนี่ค่ะโปรโมทร้านเก่งมากคนนี้
อะไรนะ
ของกินอร่อยมากของบราวนี่อร่อยมากจริง
ไม่ไม่ไม่
ป้า ไอ้อย่านะ
เอาก็เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
หลุด
ถ้าใครอยากรู้ไม่ต้องข้อความเดี๋ยวกูตบ เรามาเรามาเลย
สู้ๆ
เรื่องอะไรได้หรือเปล่า
ไม่ได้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 
ไม่ ก็อยากรู้ว่าเราอะไรให้ฟังมั่ง
ลุงพอดีช่วยลูกด้วยครับหลานด้วยไม่ไหวแล้ว ป้าก็จะเอาคำตอบมา
พี่เดี๋ยวนี่ก็อยากฟังใช่ปะล่ะ
จู่ๆ เอ๊ะแต่ลุงคนนี้เขาไม่อยู่ไง
อยู่
โอ้
ตาไม่มองแต่หูฟังอะรู้จักไหม
ตายว่าสรุป
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมอยากรู้
มาคือเราแค่ว่ารักคนหนึ่งมากๆแค่พอดีก็พอแล้วป้า
อะไรก็เล่าให้จบดีเล่าอะไรบ้างอยากรู้เฉยๆ
<coughs>
เอาทั้งหมดเลยนะที่เล่าให้ฟังไม่ก็เขาอยากรู้ไง
ที่รัก อยากรู้ทำไมที่รักบอกที่รักอยู่กับเขาตลอดเวลาไม่ใช่เหรอ
ไม่หลังๆก็เขาไม่รู้ไงว่าที่รักเล่าอะไรให้ลูกฟังมั้ง
หลังๆก็ไม่ได้คุยป่ะ
ไม่ก็เล่าอะไรให้ลูกฟังบ้างเขาก็อยากรู้ปะ
แม่มาเล่าว่าป๊าป๊าน่ารักมากเนี่ยหนูก็รอเจอป๊าป๊าตั้งนานแล้วป๊าป๊าไม่มาสักที
หนูโคตรโป๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณแน่ใจเหรอ
เอามา มาพูดอะไรวะ ช่วยสุดแล้วเนี่ย ป้าถามมาหลังไมค์น่าจะง่ายกว่าหรือเปล่า
อยากรู้ทำไมต้องมีความลับด้วยป้าไม่เคยมีความลับ
ไม่มีความรัก
หนูไม่มีความลับกับป๊าเลยจริงๆแต่หนูอะด่าด่ามันด่า
ก็อยากรู้ว่าเราอะไรให้ลูกฟังบ้าง
มันล้อเพลงวะ
อืม
เอ้า กินข้าวหรือยัง
ยังไม่ได้นอนเตียง
อ๋อเดี๋ยวเราค่อยไปนอนเตียงก็ได้ครับ
ค่อยไป เดี๋ยวที่เราไปก่อนค่อยไป โอเคไหม ที่รัก
ไม่ไม่
ไม่อะไรหรอ
ถ้าวันนี้ไม่รู้
ไม่รู้อะไร ไม่มีอะไรหรอก
ก็มาเล่าถึงแฟนเก่าว่าไง ป้าก็อยากรู้เฉยๆ
โอ้
อ๋อชัดเจน
ใช้คำว่าแฟนเก่าเลยนะ
มาเคยเล่าว่าเป็นคนที่มารักมากๆแบบ
อะไรอีกอะไรอีก
คือถ้าก็ไม่เท่ากับคนอื่นแล้วอะ
อะไรอีกอะไรอีก
แล้วก็ อุ๊ยอยู่ๆความจำก็หายไปอุ๊ย อุ๊ยอัลไซเมอร์ชั่วคราวครับอุ๊ย
จำได้แค่นี้ก็พอ
คุณแน่ใจกันลูก
ว้าเราเนี่ยบอกแล้วว่าหนูแถอะไรไม่เคยจะได้อะวะหนูได้แค่นี้แหละวะทะโลแล้วเนี่ยจริง สุดแล้ว ถ่ายข้าวด้วยนะบอกเลยถ่ายข้าวแล้วบอกเลย
เออทำไมในตัวม้ามันมีนี่วะ
ไม่อะไรอะมา
สเต็ก
ไม่รู้อ่ะ
เควสมาก็ไม่เสร็จสักทีไหมขี้เกียจทำแล้ววะ
โอ้หนูเทหลายวันแล้วอะวะ
มันไม่เพิ่มอ่ะ ที่รัก
ว่าไง
มิรินน้องกระเป๋าอะไร
จ๋า กระเป๋าหนูเหรอ335อะไร
อ่ะจุ้งจุ้ง
ว้ายจุ้ง
ตัวกีของร้านอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเป๋าอะไรเป๋าอะไรอ่ะหนูเป๋าอะไรอ่ะ
กระเป๋าหนู162
อ่ะเป็นแมวด้วยกันเป็นเผ่าพันธุ์แมวด้วยกันก็กินจุ้งซะ
ขอบคุณครับ <laughs>
หมดพอดีเลยหนูว่าไอ้นั่นมันไม่นี่มาสักทีอ่ะยังไม่มาเลยคนทำข้าว
อืม เมื่อวานนี้
สั่งทุกวันเลยอ่ะ
คนทำข้าวให้ด้วยเหรอ
พี่สั่งทุกวันเนี่ย
ของหนูสั่งทีเดียวอ่ะ สั่งใส่รถเลย20อ่ะ พี่อากีถอดรองเท้าให้หน่อย
แต่เราต้องไปเก็บ ดอกไม้แล้วเนี่ย
เออหนูยังไม่ได้ไปเก็บดอกไม้เลยอ่ะ หนูไปเก็บดอกไม้ยัง
อืม
หนูเก็บของหนูครบไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปเก็บเพิ่มอ่ะ
ใครไม่รู้ครับว่า
มัน
เขารับเพิ่มเหรอ
เอ้ย
ก็300 300
ไม่รู้ว่ารับ
บางที
300
หรือเปล่า
แบบนี้มันอาจจะดีอยู่แล้ว
ตอนนี้รับปะ
ไม่เก็บอาทิตย์ละ300ดอกละ300ก็หมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว ได้ตังค์ด้วยนะ
ใช่
ตายห่า
มันคือแบบว่าเป็นทางหาตังค์เลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาบอลเอ้ยเอาตังค์ไปดิเดี๋ยวจะปิดแม่งบิดแล้วเนี่ย
แต่ค่อยไปพม่า
ได้ได้มาเลย
พี่อากิเขาเลิกอุ้มแล้วเหรอ
น่าจะเรียกว่าพักดีกว่า เขาอาจจะไปอุ้มหลังเที่ยงคืนก็ได้เพราะว่าตำรวจน้อย
พักยาวเลยเหรอ
ที่ไม่รู้เหมือนกันนะ
หลังเที่ยงคืนเลยเหรอ
ก็ ปกติเขาชอบ
2 ชั่วโมงเลยนะ
อุ้มหลังเที่ยงคืนกันนะเพราะว่าหมอตำรวจน้อยไง
แต่ก่อนหน้านี้เขาก็อุ้มอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวก็ต้องอีกรอบหนึ่งมั้ง เดี๋ยวไปละรอบเนี้ย
ไปตอนไหน
น่าจะรอเขาพักจบอะมั้งบอกลุงไว้อะว่าไปอะ
อืม
แต่ว่าน่าจะอีกนานที่รักเพราะว่าเพิ่งจบนี่ใช่ไหมพี่อากิ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เพนกวินเขาวิวัฒนาการเป็นลิงแล้วเหรอ
ไม่รู้
เป็นใบ้ไปละ วันนี้เวรพี่อากิหรือเปล่า
ใช่ครับเอ้ยมาแล้ว
ไปไหนอ่ะ
โอ้ไงนะ
ดีแล้วเหรอ
ใช่ใช่
เอาฮอมามั้ง ไม่เอาไม่เอาขึ้นอ่ะ
ไหนที่เราใส่หน้ากากนี้
อยากอ้วก หน้ากากอะไรเขาไม่มีหน้ากาก
ใช่เหรอ
ใช่ไม่ได้ไปเลยที่รักเชื่อป่ะไม่ได้ออกไปไหนเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
มีออกวันนั้นน่ะไปจกแคมป์มาอันนึงแล้วก็เข้าต่อเลยไม่ได้ไปไหน
อันนี้ก็คือออกเวรได้ใช่ปะ
เมื่อกี้มีคนพูดถึงปะ
เปล่าไม่มี
วิวัฒนาการอะไรปะ
เปล่าดิ
เพนกวินมันเคยเป็นแมวแล้วเติมไม่ได้ มันเลยเปลี่ยนเป็นลิง
เอาเป็นแมวไม่ได้ใช่ปะ
มันเคยจะเป็นแล้วมันเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้
เคยพยายามแล้วเหรอ
โอ้ยอย่าเรียกพยายามเลย
ลองใหม่ลองใหม่อีกรอบปะ
อย่าเรียกพยายามเลยครับ
อุ้ยเรื่องอะไรอ่ะ
อ่ะเปล่า
ไม่แซวละเงียบฟังดีกว่า
แต่เมื่อกี้พูดได้
เราไม่ได้ไปดูเลย
เมื่อกี้แม่เราได้พูดถึงแฟนเก่าไหม
ครับ
แม่เราได้พูดถึงแฟนเก่าปะ
ครับ
อยากรู้พูดถึงแฟนเก่าว่าอะไรบ้างอะ
ไม่ได้ เออใช่ ป้าก็อยากรู้เนี่ย
โอ๊ย
อืม
อ้าว ป้า
อ่ะ
มันรู้ ดูแบบดูมุดดินเลยได้หรือเปล่า
ไปได้ลูกปะ
ทำไมจะพูดไม่ได้อ่ะ
อยากฟังอยากฟังเออทำไมอะเขาก็ไม่อยู่ตรงนี้นี่
หรอ
เออเขาอยู่ตรงนี้เหรอ
ไม่อยู่
เขาอยู่ตรงนี้เหรอไอ้หนู
เออ ครับ ไม่รู้ครับ
เขาบอกว่าแฟนเก่าชื่ออะไรอ่ะขอถามอย่างนี้เลยแล้วกัน
เออ
เอาว่าบอกว่าแฟนเก่าชื่ออะไร
ใครมา
เชี่ยหมอเยอะมาก
หมอว่าเยอะแล้วช่างว่าเยอะกว่า
แต่หมอเยอะมาก
เอา
เป็นเหี้ยกูเนี่ย
เอา
มาได้บอกชื่อแฟนเก่าปะ
อ่ะ
อย่าพิมพ์คุยกันได้ปะ ทำอะไรให้มันเนียนๆหน่อยได้ปะ
ไม่
เออ
น้องมันก็บอกไงว่า
อย่ามาสั่งกันได้ปะหยุดจับโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เลย
ไม่ได้สั่งน้องมันก็ไม่กล้าที่จะพูดไง
ก็พูดสิใครว่าอะไรก็เขาไม่ได้อยู่ตรง
ได้อยากรู้อยากรู้ไม่ได้ว่าอะไรเลย
มาเล่าขึ้นพิมพ์เพลินครับว่าแบบว่าเออเราแฟนเก่าคนนั้นมากๆแค่ผมฟังเฉย
ก็ถามว่าแฟนเก่าคนนั้นชื่ออะไร
ได้บอกชื่อป้าหรือแค่เล่าฟังเฉยๆว่าเป็นยังไงบ้าง
ๆใช่ใช่ใช่แล้วเล่าให้ฟังเฉยๆครับลุง
ได้
จริงๆ
เข้าใจละ
หรอ
จริงๆครับ
อ่าเล่าว่าไงบ้างอ่ะ
ครับ
เออเราว่าไงมาขอลงรายละเอียดได้ปะ
เอา เอา
มิลินพี่ไปก่อนนะ
อ๋อ
ไปไหน
เดี๋ยวพี่ไปเคสก่อนนะ
เออ
พี่ไปแล้วเหรอ
พี่ไปเคสก่อนนะมิลิน
อ่าซิ่งจัด
พี่คร
ใช่คัรับ
บ
ไอ้ชวนคนอื่นไม่ได้นะกี่นะนะ
พี่อากีเอาหัวออกเลยวะ ทำไมหนูไม่ไปด้วยล่ะลูก
เออว่ะลืมเลยว่ะแล้วนะ
ไม่ไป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 
แต่ถ้าหนูจะไปหนูต้องไปฮอแบบนี้มันถึงจะปลอดภัยกว่ารถยนต์
ใช่ใช่เมื่อกี้หนูต้องไปกับลุงอากิไงแต่ลืม
อ่ะ
ไม่ทันแล้วไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
หนูขอพี่อากีไว้เหรอ
คือหนูลุงเจบอกให้หนูไปกับลุงอากิไง
อ่ะแล้วเมื่อกี้พี่อากีเขาได้บอกปะ
หนูก็แค่ ไปดู ลืมหนูลืมบอกลุงด้วย
ค่าแบ็คลิสต์หมอนี่มันเท่าไหร่วะแทงหมอในโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ที่รักแต่ว่าน้องต้องไปกับพอไง
เริ่มไม่ไหวละ
เพราะว่ายศน้องน้อยอ่ะ
แต่น้องออกเวรแล้วไม่ใช่หรอ
ไหนลองพูดให้ฟังหน่อยดิว่าเป็นไงไม่ได้พูดชื่ออะ อยากรู้อยากรู้
อ่า อ่า เขาเล่าประมาณว่าแบบว่าคนนั้นเป็นคนที่มารักใช่ไหมแล้วก็เป็นคนที่มาแบบให้ความรู้สึกมากที่สุดในบรรดาทุกคนเลยประมาณเนี้ย แล้วเป็นคนที่มาตั้งแต่เล่นรถด้วยประมาณนั้นครับ
อืม
ถ้าเท่าที่ผมฟังมาก็ประมาณนะครับ
อ๋อ
ครับ
อย่าจับโทรศัพท์
น้องมันลง
บางบอนพี่บางบอน
ว้า บอกแล้วหนู
อ๋อแล้วเหรอ
ไม่เนียนบ้านหนูไม่
พี่บางบอน
เออ
เนียน
บางบอน
ขอโทษว่า
เราไปคุยกันก่อนแล้วลูก
พี่บางบอน
เออก็เอ้ยลืม ไม่เอาแล้วครับ
เราก็อยาก
อ่าทำไมม้าถึงเลิกอ่ะทำไมม้าเราถึงเลิกอ่ะตอนนั้น
เออทำไมอะเล่าให้ฟังปะ
อ่ะ เออ
หูแรง
ผมจำไม่ได้
อันนี้ไม่ได้เล่า
มาก
ครับตอนนั้นหนูนั่งร้องเพลงอยู่ใช่ใช่แล้วมาก็เล่าแค่นั้นให้ฟังเฉยๆครับ
อันนี้ไม่ได้เล่า อันนี้ไม่ได้เล่าไม่ได้เล่าเหตุผล
อ๋อ
ไอ้ดอมไอ้ดอมไอ้ดอม
ใช่ใช่ไม่รอครับไม่รอ
ไม่ได้เล่าทั้งหมดอะที่รัก
แล้วได้เล่าป่ะว่าเขาคือใครอะไรยังไง ใช่คนที่ไปเปลี่ยนสีผมคู่ด้วยอะไรนี้ปะ
น้องมันไม่กล้าพูดที่รักอย่าไปกดน้องดิ
ฮะ ทำไมอะไม่ก็
เอ้า
น้องมันไม่กล้า
ถามยังไม่ได้ถามอะไรเลยแค่ถามว่าใช่คนนี้ไหม
ครับผม อ้าย
คนไหนอะ
เดี๋ยวขอสั่งข้าวแป๊บนึงนะครับข้าวผมจะหมดแล้วแป๊บนึงนะครับ
เราจะไปเหรอ
ฮัลโหลครับขอข้าว
ได้ครับได้ ได้ ครับ